การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในโลกคริปโตกำลังจะเกิดขึ้น กฎหมายที่จะกำหนดอนาคตของสินทรัพย์ดิจิทัลสำหรับทุกคนกำลังถูกผลักดัน แต่ก็มีกลุ่มอำนาจเดิมพยายามเข้ามาควบคุมทิศทางสำคัญเหมือนกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายโครงสร้างตลาดคริปโต หรือ Clarity Act นี่เป็นร่างกฎหมายสำคัญที่จะนำความชัดเจนมาสู่อุตสาหกรรม พร้อมกับเปิดให้เห็นความพยายามของสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ที่ต้องการกำหนดบทบาทโดยเฉพาะเรื่องผลตอบแทนจาก Stablecoin กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล เอาล่ะ มาเริ่มกันที่ตัวกฎหมาย Market Structure Bill หรือที่เรียกกันว่า Clarity Act อันเนี้ยถือเป็นกฎหมายเกี่ยวกับคริปโตที่เอ่อเรียกว่าครอบคลุมที่สุดเท่าที่เคยมีในสหรัฐเลย มันตามมาหลังจากที่กฎหมายก่อนหน้าอย่าง Genius Act ได้วางกรอบเรื่อง Stablecoin ไปแล้วระดับหนึ่งในฐานะสินทรัพย์ประเภทหนึ่ง
ใช่ แต่ตัว Clarity Act เนี่ย คือมันจะขยายความชัดเจนออกไปอีก ให้ครอบคลุมตลาดคริปโตในภาพรวมที่กว้างขึ้นไปอีกเยอะเลย เรื่องความชัดเจนทางกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายรอคอยจริง ๆ โดยเฉพาะกลุ่มสถาบันการเงินแบบเดิมๆ พวกธนาคาร บริษัทประกัน บริษัทบัตรเครดิต
รวมถึงบริษัทใหญ่ ๆ ใน Fortune ห้าร้อย ด้วย
ถูกต้อง พวกนี้เขามีเงินทุนคือเงินเยอะมาก พร้อมจะเข้ามา แต่เขาก็คงไม่เอาเงินก้อนใหญ่นั้นเข้ามา ถ้ายังไม่มีกฎเกณฑ์พื้นฐานที่มันชัดเจนรองรับน่ะ
เหมือนรอสัญญาณไฟเขียวที่ชัดเจนจริง ๆ
ใช่เลย การไม่มีกฎเกณฑ์ที่แน่นอนมันก็เหมือนเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น กีดกันผู้เล่นรายใหญ่ รายย่อยไม่ให้เข้ามาในตลาดนี้เต็มที่ การผ่านกฎหมาย Clarity Act นี่เลยสำคัญมาก มันไม่ใช่แค่สร้างกฎ แต่มันคือการปลดล็อกศักยภาพเลยก็ว่าได้
เหมือนกับนำพาอุตสาหกรรมคริปโตทั้งหมดออกจากเงามืด สู่แสงสว่างประมาณนั้น
ใช่ มีคนพูดถึงขนาดว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคฟื้นฟูทองคำหรือ Golden Renaissance ของสินทรัพย์ดิจิทัลเลยทีเดียว
ตัวเลขที่ประเมินการนี้ก็น่าสนใจมาก มีการคาดการณ์กันตั้งแต่ระดับหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ
ไปจนถึงหลายแสนล้าน
ใช่ หรือบางคนมองไปไกลถึงระดับล้านล้านดอลลาร์ที่แบบเตรียมพร้อมจะไหลเข้าบิตคอยน์สินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ถ้ากฎหมายนี้ผ่านฉลุย สร้างความเชื่อมั่นความชัดเจนได้
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ
มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเหมือนกัน จากฝั่งธนาคารใหญ่ ๆ คือเขาไม่ได้ออกมาค้าน Clarity Act แบบตรง
แต่เหมือนใช้กลยุทธ์ที่ต่างออกไป
ๆ ใช่ พยายามเข้ามามีอิทธิพลต่อตัวบทกฎหมาย เพื่อให้ผลสุดท้ายออกมาในทางที่เขาต้องการ
แล้วกลยุทธ์ที่ว่านี่คืออะไร
ก็คือเขายอมให้กฎหมายหลักผ่านไปได้ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องมีการเพิ่มส่วนเพิ่มเติมหรือ addendum เข้าไปในร่างกฎหมายฉบับสุดท้าย
ส่วนเพิ่มเติม เพื่ออะไร
จุดประสงค์หลักของส่วนเพิ่มเติมนี้ ก็คือรับประกันว่าธนาคารจะยังเป็นผู้มีอำนาจควบคุม ผลตอบแทนหรือ yield ที่เกิดจากการถือ stablecoin
อือหือ นี่มันเป็นวิธีการที่แบบต้องจับตามองเลยนะ เป็นความพยายามจะหยิบยกประเด็นเรื่อง ห้ามจ่ายผลตอบแทนบน stablecoin กลับมาอีกครั้ง
ทั้งๆที่เรื่องคล้ายๆกันนี้เหมือนจะเคยคุยกันไปแล้วในกฎหมาย Genius Act ที่ออกมาคุม Stablecoin ก่อนหน้านี้
ใช่ แสดงว่าเขาไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ง่ายๆ จริง ๆ แล้วที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกคือ แนวทางที่ธนาคารเสนอน่ะ มันขัดแย้งโดยตรงกับหลักการพื้นฐานของ DeFi Decentralized Finance เลย
ที่หัวใจสำคัญคือการกำจัดคนกลางออกไป
ถูกต้อง แต่ธนาคารกลับพยายามจะสอดแทรกตัวเอง เข้ามาเป็นคนกลางในเรื่องการรับผลตอบแทน เขากำลังเสนอเงื่อนไขว่า ผู้ใช้งานจะได้ยิวจาก stablecoin หรือคริปโต ก็ต่อเมื่อเอาสินทรัพย์พวกนั้นไปฝากไว้ในบัญชีธนาคารของเขาเท่านั้น
ถ้าแนวทางนี้สำเร็จผลกระทบก็น่าจะใหญ่พอสมควรน่ะ ประเมินกันว่ามีคนอเมริกันกว่า ห้าสิบ ล้านคนเลยนะ ที่ใช้คริปโตอยู่
แล้วคนกลุ่มนี้จำนวนมากก็ต้องการสร้างรายได้หรือผลตอบแทนเพิ่มจากสินทรัพย์ที่ถืออยู่
การกระทำของธนาคารเลยถูกมองว่าเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ที่หลายแห่งกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์อยู่แล้ว
โดยที่ผู้บริโภครายย่อย ซึ่งเป็นฐานผู้ใช้ที่ใหญ่ที่สุด เสียโอกาสไป
แล้วเพื่อให้เป้าหมายนี้สำเร็จ เขาไม่ได้ทำผ่านช่องทางปกติอย่างเดียว
ใช่ มีการใช้เครือข่ายสายสัมพันธ์ทางการเมือง การสนับสนุนทางการเงินที่มีอยู่ เพื่อโน้มน้าวผู้มีอำนาจตัดสินใจ ผู้ร่างกฎหมาย
มีการส่งสัญญาณไปยังนักการเมืองที่เคยสนับสนุน ว่าต้องใส่ข้อความเรื่องควบคุมยิวของ Stablecoin นี้เข้าไปใน Clarity Act ให้ได้
มันคือการเมืองเบื้องหลังการร่างกฎหมายชัด
ท่ามกลางการต่อสู้ทางความคิดผลประโยชน์แบบนี้ ฝั่งผู้สนับสนุนคริปโตเองก็เคลื่อนไหวเหมือนกัน
ๆ มีการรณรงค์ Stand with Crypto ที่นำโดย Coinbase
ใช่แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนใหญ่นั่นแหละ เขากระตุ้นให้คนทั่วไปที่สนใจคริปโต ติดต่อสสสวในเขตตัวเอง
เพื่อแสดงจุดยืน สนับสนุนให้ผ่าน Clarity Act ในรูปแบบที่ยังปกป้องสิทธิผู้ใช้งานในการรับผลตอบแทนจาก Stablecoin โดยตรง ไม่ต้องผ่านธนาคาร
แต่ก็มีอีกปัจจัยที่เข้ามาแทรกสร้างความไม่แน่นอนให้กับกระบวนการพิจารณากฎหมาย
เรื่อง ยู เอส Government Shutdown หรือการปิดหน่วยงานภาครัฐชั่วคราวเพราะปัญหางบประมาณ
อันนี้กระทบโดยตรงต่อปฏิทินวุฒิสภาเลย ทำให้การพิจารณา Clarity Act ที่คาดว่าจะเกิดช่วงปลายกันยาหรือตุลา ต้องเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด
ถึงแม้จะมี shutdown แต่ก็ยังมีความเชื่อมั่นอยู่บ้างนะ ว่า Clarity Act เนี่ยมีแนวโน้มสูงที่จะได้การสนับสนุนจากทั้งสองพรรคใหญ่ ทั้ง Democrat Republican
คล้ายๆกับตอน Genius Act ที่เคยได้การสนับสนุนกว้างขวาง
ใช่ สถานการณ์แบบนี้กลับยิ่งตอกย้ำให้เห็นคุณค่า ความสำคัญของแนวคิด DeFi และก็สินทรัพย์อย่าง Bitcoin
ในฐานะกลไกที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลางจากภาครัฐ หรือสถาบันการเงินเดิมๆ ซึ่งมันหยุดชะงักได้จากปัจจัยการเมืองหรือปัญหาโครงสร้าง
ขณะที่การต่อสู้เรื่องกฎระเบียบในสหรัฐกำลังเข้มข้น โลกการเงินแบบเดิมหรือ TradFi เอง เขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะ
กำลังปรับตัว ทดลองเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาใช้เหมือนกัน
มีตัวอย่างน่าสนใจคือ SWIFT เครือข่ายชำระเงินระหว่างประเทศที่ใช้กันทั่วโลกน่ะ เขาร่วมมือกับสถาบันการเงินชั้นนำกว่า สามสิบ แห่ง
กำลังพัฒนาระบบบัญชีแยกประเภทหรือ Ledger บนบล็อกเชน โดยใช้เทคโนโลยีจาก Ethereum Layer ทู ที่ชื่อ Linea แล้วก็ทำงานร่วมกับ Chainlink
เพื่อสร้างระบบชำระเงินข้ามพรมแดนที่เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อันนี้แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ผู้เล่นใหญ่ในระบบเดิมก็เห็นศักยภาพกำลังหาวิธีผสานเทคโนโลยีใหม่เข้ากับการทำงานของตัวเอง
มีมุมมองจากคนในวงการการเงินกระแสหลักอย่างจิมแครเมอร์ก็น่าสนใจ เขาเปรียบเปรยว่าการถือคริปโตตอนนี้เหมือนซื้อประกัน
ประกัน ประกันอะไร
ประกันความเสี่ยงจากปัญหาหนี้สาธารณะสหรัฐที่สูงถึง สามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ เขามองว่านี่สะท้อนความกังวลของคนรุ่นใหม่ ที่เห็นปัญหาโครงสร้างประเทศ แล้วก็มองหาทางเลือกอื่น ในการเก็บรักษามูลค่า ป้องกันความเสี่ยงระบบการเงินเดิม
นอกจากเรื่องกฎหมาย มุมมองเศรษฐกิจแล้ว ความคืบหน้าทางเทคนิคของโปรเจกต์ต่างๆ ก็น่าตาม
อย่างฝั่ง Solana มีข่าวดีเหมือนกัน เมื่อกลตสหรัฐหรือ เอส อี ซี ออกจดหมายประเภท No Action ให้บริษัท ยี่สิบเอ็ด ดอท ซี โอ
เกี่ยวกับโครงการพัฒนาเครือข่ายไฟเบอร์ออปติกสำหรับ Solana โดยเฉพาะเลย
ใช่ โครงการนี้ตั้งเป้าช่วยลดปัญหาความหน่วงหรือ latency ของเครือข่าย ซึ่งปกติมันต้องพึ่งโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตสาธารณะ
การที่ เอส อี ซี ออก No Action นี่หมายความว่าไงนะ
ก็คือตอนนี้ เอส อี ซี จะยังไม่ดำเนินการทางกฎหมายใดๆกับโครงการนี้ ถือการเปิดทางลดความเสี่ยงทางกฎหมาย เป็นผลดีต่อการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ในระบบนิเวศคริปโตในสหรัฐ
นอกเหนือจากเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้ว ความเคลื่อนไหวในตลาดโทเค็นย่อยๆ ก็สะท้อนความสนใจที่เปลี่ยนไป
มีตัวอย่างคือ Token Superverse หรือ Super ที่เกี่ยวกับ Gaming Metaverse ราคาปรับขึ้นเยอะเลยหลังจากประกาศว่าจะ list บน Upbit
กระดานเทรดใหญ่ในเอเชีย
ใช่ การประกาศนี้ทำให้ปริมาณซื้อขายซูเปอร์พุ่งขึ้นมากในหลายตลาดทั่วโลก บ่งชี้ถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มโปรเจกต์เกม แล้วก็ตลาดเอเชียยังเป็นกำลังขับเคลื่อนสำคัญสำหรับบาง sector ในโลกคริปโต ชัดเจนทางกฎหมายที่รอกันมานานกำลังใกล้เข้ามาผ่าน Clarity Act แต่ในเวลาเดียวกันการต่อสู้เพื่อกำหนดทิศทางรายละเอียดกฎหมาย โดยเฉพาะอำนาจควบคุม yield ของ Stablecoin
ระหว่างกลุ่ม DeFi กับสถาบันการเงินเดิมก็ยังเข้มข้น เดิมพันสูง
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการปรับตัวของระบบการเงินเดิม ที่เริ่มเอาบล็อกเชนมาใช้ และก็นวัตกรรมที่พัฒนาต่อเนื่องในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลเอง
เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดจริง ๆ ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อรับทราบความเคลื่อนไหวต่อไป